แฟนๆคอบอลคาเฟ่ฮะ เผลอแป๊บเดียวนี่พรีเมียร์ลีกเข้าสู่แมตช์เดย์ที่ 4 แล้วนะฮะ เดี๋ยวจบสัปดาห์นี้นะฮะซึ่งมีวันศุกร์คู่หนึ่งเสาร์6คู่และที่3คู่ ก็จะเป็นคิวของทีมชาติละโอ้โหเซ็งอ่ะ แต่มันก็หลงไม่ได้นะฟีฟ่าเดย์นะฮะเอาได้วันศุกร์ที่ 1 กันยายนนะฮะหลังจากเราลุ้นหวยแล้วก็มาลุ้นบอลกันต่อในรอบดึกตี 2นะลูตันกับเวสต์แฮมนะน้องใหม่ลูตันยังไม่มีแต้มนะขุนค้อนนี่มีไปแล้ว7แต้มนะงานนี้ถ้าเวสต์แฮมบุกชนะจะแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้นำจ่าฝูงเลยนะฮะแหม เดวิดมอยแอคเลยนะฮะ <laughs> วันเสาร์มี6คู่ก็เปิดกันที่ 18:30 น.เชฟฟิลด์เอเวอร์ตัน ยังไม่มีคะแนนทั้งคู่แพ้มาตลอดเอเวอร์ตันนี่ยังยิงประตูไม่ได้เลยเรามารอดูกันว่าใครจะอาการหนักกว่ากันนะฮะโอ้ยนี่บอลหนีตายเจอกันเลยมันแน่นอนนะฮะคู่หัวค่ำเลยคู่3 ทุ่มเนี่ยก็มีเบรนท์ฟอร์ดเจอกับบอร์นมัธเบรนท์ฟอร์ดนี่เป็นอีกทีมหนึ่งที่แอบไม่แพ้ใครนะ ชนะ1เสมอ2ก็บอร์นมัธนั้นเป็นทีมที่ขาดความแน่นอนนะสัปดาห์ก่อนแพ้เวสต์แฮม นะแล้วก็มาชนะสวอนซีในบอลถ้วยลีกครับบุกไปชนะ 3-2 นะเบอร์ลี่กับสเปอร์ นี่แมวสังหรณ์ว่าสเปอร์จะไม่ชนะเบอร์ลี่ไม่มีแต้มด้วยฮะ แล้วนี่เบอร์ลี่ได้ความมั่นใจมาแล้วนะฮะลูกทีมของกอมปานีนะฮะเอาชนะฟอเรสต์ในลีกครับ1-0ได้ท้ายเกมเลยส่วนสเปอร์ฮะ ในลีกครับแพ้จุดโทษฟูลแลมตกรอบแล้วมองว่าเบอร์ลี่ของกอมปานีนี้ไม่หมูนะจะเป็นบททดสอบที่ดีของลูกน้องนะแองเลยนะฮะ แองโปสเตโคกูเชลซีเจอกับฟอเรสต์นะสิงโตน้ำเงินคามเข้าวินในลีกสัปดาห์ก่อนเหนือลูตันแล้วผมมาไล่แซงวิมเบิลดันคือจับเหมือนกันนะฮะได้จุดโทษมาดูเอเก้ 1-1 แล้วก็มาได้เอนโซเฟรนเดสนาทีที่ 72 เจ้าป่านี่เกมนอกบ้านมีปัญหาด้วยน่าจะเป็น เชลซีเนาะแมนซิตี้ มีโอกาสชนะ4นัดรวดนะฮะเล่นในบ้านเจอฟูลแลมนะแต่ว่าต้องระวังเพราะอาทิตย์ที่แล้วฟูลแลมทำแสบกับอาร์เซนอลมา เรือใบก็ยังไม่ลงล็อกอะไรด้วยนะ ไบรตันกับนิวคาสเซิลนะ 5 ทุ่มครึ่งเป็นคู่ดึกของคืนวันเสาร์ใกล้เคียงกันมากนะฮะบอล3หน้าเลย นิวคาสเซิลโปรแกรมโหดนะเจอวิลล่าพวกเขายิง 5-1 เจอแมนซีแพ้ 0-1 เจอลิเวอร์พูลโอ้โห อาทิตย์ที่แล้วยังช้ำอยู่เลยแพ้ 1-2 วันอาทิตย์นะคริสตัลพาเลซเจอวูฟ 2 ทุ่มนะฮะพาเลซมี4แต้มวูฟมี3แต้มใครเข้าวินก็โอกาสที่จะอยู่ในท็อป 10 ก็มีสูง หลังจากจบสัปดาห์นี้ฮะลิเวอร์พูลกับวิลล่าก็คู่ 2 ทุ่มหงแดง10ตัวเข้าวินมา2นัดแล้วฮะกับบอร์นมัธกับนิวคาสเซิลนะฮะ กับเชลซีก็เล่นแย่กว่าเขาก็ได้1แต้มโอ้โห ทีมของเจอร์เกนคล็อปนี่ตายยากจริงนะส่วนวิลล่านั้นฟื้นแล้วนะฮะ หลังจากแพ้นิว3นัดหลังนี่ยิง12ลูกอ่ะ คิดดูยิงเอเวอร์ตัน4ลูกฮิเบอร์เนียน5ลูกล่าสุดบุกไปยิงเบอร์ลี่ 3-1 นะ คู่เอกนะ 4 ทุ่มครึ่งนะอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะมันแน่นอนนะอาร์เซนอลนี่แต้มหลุดกับฟูลแลมมาแมนยูก็โดนฟอเรสต์นำ 2-0 แต่หัววันเลยยังดีมาคืน 3-2 ได้ นะ ก็มีอยู่ 5 ทีมนะที่ยังไม่แพ้ใครแมนซิตี้นี่ชนะรวดเลยได้ 9 แต้มส่วนเวสต์แฮมสเปอร์ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลมีทีมเลย 7 แต้มทีมที่ยังไม่มีแต้มนะสำคัญนะต้องได้แต้มนะเชฟยูเบอร์ลี่ลูตันเอเวอร์ตันทอฟฟี่นี่ยังยิงไม่ได้ด้วยครับเป็นบวยไปก่อน ส่วนดาวซันโวตอนนี้นะกองกันอยู่ที่ 3 ประตูก็มีฮาแลนด์ ไตโวอาโวนียี่ โซโลมอนมาร์ชนะบิยองเอมเบลโม อัปเดตอัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกแมนซิตี้ฮะแทง9จ่าย4เต็ง1ลิเวอร์พูลเต็ง2นะ1จ่าย6อาร์เซนอล1จ่าย7เชลซีกับแมนยูนะเป็นเต็ง4ร่วมกัน1จ่าย20นิวคาสเซิลเต็ง6นะ1จ่าย25กุ๊กไก่ฮะ1จ่าย33ไบรตัน81วิลล่า101เต็ง1ตกชั้นนะลูตันนะ7จ่าย2เชฟยู5จ่าย2เอเวอร์ตัน2จ่าย3บอร์นมัธ2จ่าย5ใกล้เคียงกันนะฟอเรสต์4จ่าย11เบอร์ลี่1จ่าย3วูฟ2จ่าย7หรือ1จ่าย3ครึ่งฟูแล่ม1จ่าย4และพาเลซ1จ่าย8วันนี้ในเรื่องของบอลยุโรปนะฮะ น้าแมวขออนุญาตไปที่ยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัด ที่2นะฮะมองว่า3ทีมนี้จะทำได้ดีนะครับก็คือฮักเคน นะจะทำได้ดีที่บ้านอาบดีนนะเชอรีฟนะจะยิงคัสวิกทะลุนะฮะแล้วก็ ยูเนียนแซนจิลอยเซ่ครับ ไม่เสมอก็ชนะลูกาโน่ที่สวิตครับผม